วันนี้ค่ะจะมาสอนวิธีการทำแป้งพิมพ์เป็นรูปโพน อี พี สอง แต่ที่จะมาที่จะเพิ่มวิธีการทำแป้งพิมพ์เป็นขอบนะคินะ เริ่มแรก เข้าไปที่ นี่นะ เข้าไปเลย แล้วก็ กดไปที่ ทีม โอเคกดไป ทุกคนจะเอาอันไหนนะ นี่มีเยอะแยะเลย ถ้าทุกคนไม่เอาพวกนี้นะ ทุกคนจะเอา ทีมของฉันหรือว่า สีที่เขาให้มา ที่เอามาให้นะ เดี๋ยวที่จะถ้าทุกคนไม่เอานี้ ที่จะ ทำให้เป็นทีมของฉันนะ แล้วก็ถ้าทุกคนไม่เอาแบบพูดแบบนี้นะ กดไปที่ตัวบวก เลย แล้วก็จะเอารูปไหนก็ได้นะ
ไม่กินให้หมดเหรอลูก หายเย็นหมดแล้วนะ
สมมติเดี๋ยวนี้นะกันเอา ที่เจพี่จินน้องคนเดียว
ไม่กินเหรอ
จ้ะ
หื
ฮะ
ไม่กินใช่ไหมเนี่ย
ไม่เอา
ถามไม่พูดเดี๋ยวเขกเกิด
ไม่เอาก็จะบอกยังไง มันถัดไปได้ไหมเดี๋ยวนะก่อน หาอันนี้ได้กันนะถัดไป แล้วก็ทำปรับแสงให้เป็น ขึ้นมาหน่อยประมาณนี้ นะ นี่มันจะแบบถ้าแบบไม่เปิดนี้มันจะ ไม่ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมเราต้องเปิด นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ
อ้าวย่ามาเร็วนี่หว่ามารถใครปะ
กดเสร็จสิ้น
รถจิ๋ว
แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกัน
จิ๋วการพัทยา
ขอเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ กดไปนี่ นี่นะ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นี่หัวใจ ได้เลยนะก็สำหรับพิมพ์นี้นะก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดจักกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย แต่มีจะมีเสียงแบบ เสียงมีเข้ามาก็คือชวดนะก็อย่าไป นี่ละกันเพราะที่ตัดต่อไม่เป็น ก็ไว้อย่างนั้นค่ะเดี๋ยวที่จะลง YouTube นะก็ ก็ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าชวดพูดนะคะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย